เลิกสี่ข้อนี้เด็ดขาด ถ้าคุณไม่อยากเลิกกับคนรัก อาจารย์แอลลี่ค่ะ อาจารย์พยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์เอางานวิจัยนะคะ จากดรจอห์นกอตแมนนะคะ ที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของคู่สมรส ที่ส่งผลทำให้เกิดการหย่าร้างกันมากที่สุดนะคะ มีสี่พฤติกรรมมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการดูถูกคู่รักของตัวเองค่ะ การดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะคะ ดูถูกไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม เป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เลิกกันได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ การตำหนิติเตียนนะคะ ตำหนิอย่างรุนแรง ตำหนิเพื่อระบายอารมณ์ แต่ไม่ได้ เป็นการตำหนิเพื่ออยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงนะคะ และข้อสามก็คือการโต้เถียงอ่ะ การโต้เถียง การเถียงเพื่อจะเอาชนะ โดยไม่ยอมรับนะคะ ในข้อผิดพลาด หรือไม่ยอมรับในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคนรักจะพูดอะไรหรืออยากให้เปลี่ยนแปลงอะไร ก็จะมีการโต้เถียงนะคะ เพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะค่ะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ ก็คือการที่ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงออกมาค่ะ อาจจะนิ่งเฉย ไม่พูด ไม่จานะคะ ไม่คิดอะไรก็ไม่ได้บอกออกมาโดยตรง ทั้งสี่สาเหตุนี้นะคะ การดูถูกซึ่งกันและกัน การวิพากษ์วิจารณ์ติเตียนกันอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็การโต้เถียง รวมไปถึงการที่ไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เป็นสาเหตุสำคัญ สี่สาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้คนรักเลิกกันได้ เพราะอะไรคะ เพราะทั้งสี่สาเหตุนี้ทำให้คนทั้งสองคนอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน ไม่แสดงความรัก ไม่แสดงความโรแมนติกต่อกันอีกแล้ว ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆห่างเหินกันไปเรื่อยๆ พูดกันน้อยลงเรื่อยๆ และทำให้เกิดการหย่าร้างกันในที่สุดค่ะ ทุกท่านนะคะ ลองกลับไปทบทวนดูว่าคู่ของท่านนะคะ มีสี่ข้อนี้หรือไม่ ถ้ามีนะคะ อาจารย์อยากให้รีบแก้ไขค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องเลิกกับคนรักของคุณ อาจารย์แอลลี่เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากแชร์ให้แม่ๆท่านอื่นด้วยค่ะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย